นี่มันหมาสิวะ หมา มันมา นี่ก็ไข่ขึ้นขึ้น แล้วก็มานอนง้อยเฮา แล้วก็มาหายใจ หมาแมว
โอ้ย เอาถุงเท้ามาให้ฉันใส่หน่อย
ตัวนี้มัน
นี่สิเลาะเลาะและและหยังโดนหน่อยๆ หืม
ถอดรองเท้าให้เลย เอาเตียไม่เอารองเท้าเตีย
แม่นบ่
ขามันพิศวาสขาฉันตรงไหนวะ
กี้จ๋าน้อยเนี่ย อ้อนอะไรลูก อ้อนอะไรลูก อ้อนอะไร
เรียกมันไว้
มันไม่อยู่หรอก มันจะกินอะไรที่ขาเราน่ะนะ
ไปแทะ
มันเขี้ยวมัน
โอ้ยเนาะ โอ้ย มันเล็บมัน ฟันมันแหลมไหม
จะเอาอะไรลูก เอาอะไร
เออ โอ้ย หนีไป
รักหนูหน่อย
อูเอ้ย ตำบลเล่าหลวงตกมาไม่เคย
เออ โอ้ย พี่มันเจ็บเว้ย เอามันไปทีนี้ เอามันไป
ไปไหนล่ะ
ข้าว
ให้พี่เขาไปผัดข้าวลูก จะทำข้าวต้ม พรุ่งนี้มีงานบุญ
มันคมมันเจ็บ
ให้ถูแน่เหรอ
มันไม่ได้ถูหรอก มันกัดเอาแล้ว
จะกัดทำไมล่ะลูก
มันแทะ
กัดพี่เขาทำไม ฮะ
นั่นเห็นบ่ มันแทะไป
นั่นใคร นั่นใคร ไหนแรงแรงมานี่ มาดู มาดูน้องทำอะไรนี่ เอาเล่นกับพี่แรงเจอนี่เร็ว เล่นตามภาษาแมวเนี่ย อย่ายุ่งวุ่นวายคน อีตัวแสบ อีตัวแสบ อีแสบแสบแสบ นั่นไปแล้วนะเอ้ย แรงมาแรง ต้นบักฮุ่งก็กำลังงาม
เอาผู้ใดมาทำพัดฉันอย่างนี้นี่
จักว่า ฮะ <laughs> ยายออดตัวดังไฟ โอ้ย บักต้นหน่อยสิได้กินอยู่เด้ คำแพงเอ้ย หลายหน่วยอยู่เด้นี่ ดกอยู่ ดกอยู่ บักฮุ่ง มีแต่บักฮุ่งเหี่ยเด้นี่ ปลูกดีๆ บ่ขึ้นดอก สิได้กินอยู่ บักฮุ่งเหี่ย บักฮูนกระดกคักพุ้น บักกูด ติ๊ตามาแล้ว ไปนั่งเฝ้าเตา มา มา